สวัสดีครับ ผมทีจาก Pukdee House นะครับ วันนี้ผมพามาดูงาน built-in ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงตามผมมาครับ ครับผมมาในส่วนแรกของบ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นสไตล์ modern ผสมกับ Minimal คือเอาลายไม้มาตัดกับพวกมุมโค้งนะครับ มาในส่วนแรกนะครับจะเป็นของผนังทีวีนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นชั้นโชว์แล้วก็ทำเป็นมุมโค้งให้ แล้วก็ใส่เป็นแสง warm ให้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะใช้เป็นไม้ระแนงนะครับ แล้วก็ส่วนตรงขอบข้างเนี่ยก็เล่นด้วยคิ้วบัวโพลีเข้ามาเสริมให้งานมันดูดีมากขึ้นครับ ส่วนของ top ตรงนี้จะเป็น top ลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ top หินจริง ส่วนด้านล่างเนี่ยสามารถวาง soundbar ได้ หรือว่าลิ้นชักเก็บของได้ครับผม มาในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นที่วางตี้จูเอียะนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะวางพระนะครับ ตรงจุดนี้ก็มีการมาปรับแบบหน้างานนะครับ ให้เหมาะสมกับขนาดของตี้จูเอียะนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยสามารถวางของตกแต่งได้ ส่วนของขอบข้างตรงนี้นะครับ เราก็จะให้มีความโค้งมนเพื่อล้อกับตัวงานทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นขอบมุมโค้งรับกับมุมโซนด้านหน้านะครับ และทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีการวางพระพิฆเนศนะครับ สัญลักษณ์ตัวโอมเนี่ยเราก็จะสั่งทำเป็นแบบพิเศษให้นะครับ แล้วก็ตัวไฟซ่อนเนี่ยก็จะเป็นแสง warm เหมือนกัน ส่วนชั้นนี้ก็สามารถวางพวกของตกแต่ง แล้วก็มีลิ้นชักให้เป็น soft close ทุกบานครับผม และมาในฝั่งนี้ก็จะมีลิ้นชักให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีการสั่งทำพิเศษหน้างานนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าของบูชาเยอะนะครับ มีการสั่งทำเป็นลิ้นชัก มาในส่วนของห้องครัวบ้างนะครับ ส่วนแรกของตรงครัวนะครับ เราก็จะใช้เป็นบานประตูอลูนะครับ ขอบข้างเนี่ยจะเก็บ detail โดยการใช้บัวโพลีมาปิดงานให้ดูดีมากขึ้นครับ และด้านบนเนี่ยจะเป็นกรุผนังให้ล้อกันทั้งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยจะเป็นผนังตกแต่งทั่วไปนะครับ แล้วก็มีการมาปรับหน้างานก็คือตรงนี้เดี๋ยวจะวางพวกโซนรูปต่างๆนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเนี่ยก็จะมีมุมโค้งรับให้เหมือนกัน แล้วก็สามารถวางตู้เย็นไว้ขนาดใหญ่ได้ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นวางของตู้โชว์หรือว่าตู้ไวน์นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะใช้เป็นหน้าบานมือจับโปรไฟล์แล้วก็ใส่ของได้ครับผม ส่วน top ตรงนี้นะครับจะเป็น top หินเทียมลายหินอ่อนนะครับตัดด้วยแสงสี warm นะครับ ส่วนหน้าบานตรงนี้ก็จะเป็นบานกระทุงนะครับบานเก็บของได้ แล้วก็ด้านบนก็เป็นมือจับภายในตัวครับผม ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักสามารถเก็บของ แล้วก็เก็บพวกถ้วยจานของที่ไม่ได้โชว์ครับผม มาใน plan ของส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าบานบานใหญ่นะครับ ก็เก็บของให้ได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นบาน fix ให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นให้บิวเข้ากับตัวไมโครเวฟแล้วก็เตาอบที่ลูกค้าให้มานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะจบมุมด้วยการเป็นมุมโค้งให้ล้อกับตัวงานทั้งหมดครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมโค้งเหมือนกันเชื่อมต่อกันเลย เพื่อเวลาเดินเนี่ยจะได้ไม่กระแทกนะครับ ทางโซนนี้เนี่ยตู้ทางฝั่งนี้เราสามารถวางของโชว์ได้นะครับ หรือว่ากดไวน์ได้ครับผม หน้าบานเนี่ยเราจะใช้เป็นบานกระจกสีใสนะครับ แล้วก็ตัวมือจับเนี่ยจะเป็นมือจับอลูมิเนียม ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างจานนะครับ ซึ่งอ่างล้างจานเนี่ยตรงนี้เราจะแบ่งเป็น2 layer เหมือนทางฝั่งนู้นเลย layer แรกเนี่ยก็ ก็บของได้ด้านบนเนี่ยจะมีการมา adapt หน้างานก็คือมาใส่แอร์ทางฝั่งนี้ และมาทางโซนฝั่งนี้ top เนี่ยจะเป็น top หินเทียมเหมือนกันลายหินอ่อนนะครับด้านล่างก็จะเป็นมือจับโปรไฟล์ตัดด้วยลามิเนตสีเทานะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยสามารถเข้ามาสวิตช์ได้ครับมาทางฝั่งนี้ก็เก็บของโชว์ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้จะแบ่งเป็น2 layer เหมือนกันครับเพื่อใส่ของโชว์ได้ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นลิ้นชัก ลิ้นชักเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ประมาณ 1 เมตรได้ครับผมมาในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมาปรับไซส์ที่หน้างานเหมือนกัน ซึ่งเป็นขนาด L shape นะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็สามารถเก็บของ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเก็บของเหมือนกัน เป็นมือจับแบบโปรไฟล์สีดำตัดด้วยลามิเนตสีเทานะครับ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยเราจะใช้เป็นบานปรับระดับได้ครับผม ส่วนมาทางเคาน์เตอร์ แบ่ง layer ตรงนี้ก็จะเป็นมือจับในตัวเหมือนกันครับ แล้วก็ปรับระดับให้เหมือนกัน แล้วก็สามารถใส่ของในช่องโล่งตรงนี้ได้ครับ มาในโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่สามารถวางโต๊ะเวลานั่งดื่มได้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะตกแต่งด้วยไม้ระแนงครับ ส่วนโซนด้านข้างนี้ก็จะตกแต่งด้วยไม้ระแนงเหมือนกันครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะมีการวางโต๊ะทานอาหารนะครับ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ไม่เกะกะกับโต๊ะทานอาหารด้วยครับผม เรามาในส่วนของชั้น 2 บ้างนะครับ ชั้น2เนี่ยก็จะมีห้องนอนอยู่ 3 ห้องนะครับ ห้องนอนแรกเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่ออกแบบตามฟังก์ชันการใช้งานของผู้อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งห้องนอนแรกเนี่ยตัวเตียงเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 ฟุตนะครับ เราก็ออกแบบฐานเตียง แล้วก็ตรงขั้นบันไดตรงนี้เราก็จะออกแบบให้ 1 ขั้น แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีการซ่อนไฟสี warm ให้นะครับ ตัวเตียงนะครับจะมีความพิเศษก็คือเราทำเป็นฐานเตียง แล้วก็ด้านล่างนี้ก็สามารถเก็บของใต้เตียงได้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเราจะเว้นร่องไว้ให้เป็นช่องร่องของผ้าม่านครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถเป็นโซนงานหรือว่าทำการบ้านโซนนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีลิ้นชักให้ แล้วก็มาในส่วนของผนังหัวเตียงเนี่ยก็จะมีการเล่น detail โดยการใช้ไม้ระแนงเทียมนะครับ ซึ่งพ่นสีให้เข้ากับตัวลามิเนต แล้วก็ตัว top ตรงนี้ก็จะเป็น top หินอ่อนที่ล้อไปกับสไตล์บ้านทั้งหมดนะครับ ด้านบนเนี่ยมีการตัดโทนไม้เพื่อให้งานเนี่ยมันมีความมินิมอลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของตกแต่งได้ครับ มาในส่วนของผนังทีวีบ้างครับผม จะล้อไปกับตัวผนังหัวเตียงครับ ซึ่งเป็นสไตล์ Modern Minimal นะครับ ผนังทีวีเนี่ยมีการเซาะร่องด้วยการใช้สีดำนะครับ แล้วก็ใช้ลามิเนตลายไม้กับสีขาวเนี่ยมาตัดกันครับ ด้านบนเนี่ยจะมีการติดผนังแอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของบานเลื่อนตรงนี้ก็จะเป็นเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อรับแสงได้ครับ ด้านบนมีการปิดรางเลื่อนให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทางฝั่งนี้จะมีการเก็บ detail คือทำเป็นมุมโค้ง แล้วก็เก็บของโชว์ในตู้โชว์ได้ครับ แล้วก็มาในส่วนของ ผนังตกแต่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นผนังตกแต่งในตัว แล้วก็เป็นห้องเชื่อมระหว่างห้องนอนแรกกับห้องนอน2นะครับ ซึ่งความพิเศษของประตูตรงนี้เราจะใช้เป็นแม่เหล็กให้นะครับ ทางเดินเข้าห้องนอนเข้ามานะครับ ห้องนี้ก็จะเป็น walk-in closet ที่เชื่อมระหว่างของห้องนอนนี้นะครับ มาในโซนของตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้เราออกแบบให้สำหรับผู้ใช้งาน 2 ห้องนี้สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ ตรงราวเนี่ยจะเป็นราวแขวนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นชักนะครับ ซึ่งลิ้นชักเนี่ยเราจะใช้เป็นมือจับที่ออกสีไม้ล้อไปกับตัวสไตล์มินิมอลนะครับ ลิ้นชักตรงนี้ก็เก็บพวกชุดชั้นในหรือว่าของไม่เรียบร้อยได้ครับผม แล้วก็ตรง fitting เราจะใช้เป็น soft close ให้ทุกบานครับ แล้วตัวมือจับตรงนี้ก็จะเป็นมือจับที่ล้อไปกับงานมินิมอลเหมือนกันครับ มาทางฝั่งนี้ของตู้เสื้อผ้าเหมือนกันก็สามารถแบ่งข้างระหว่างผู้ใช้ 2 ท่านได้ครับผม ตรงนี้ก็จะสามารถเก็บพวกของที่เราไม่ได้ใช้บ่อยได้ครับ อ่างตรงนี้เราจะมีการกรุผนังตกแต่งนะครับ ซึ่งจะใช้ไม้ระแนงสีไม้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตกแต่งแล้วก็ซ่อร่องด้วยสีดำครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดที่ทางเจ้าของบ้านซื้อมาสำเร็จรูปแล้วทางเราติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวมาในส่วนของห้องนอนที่ 2 กันบ้างนะครับ ห้องนอนที่2เนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนห้องนอนแรกเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นประตูแม่เหล็กให้นะครับ ทางฝั่งนี้จะต่างจากห้องนอนที่แล้วก็คือฝั่งนี้จะเป็นเตียง 5 ฟุตนะครับ ตัวพวกฐานพวกนี้เราก็จะใช้ top ลามิเนตให้เหมือนกันนะครับ มาในโซนของหัวเตียงเนี่ยเราก็จะมีปลั๊กให้สำหรับเสียบชาร์จแบตที่ใช้งานนะครับ แล้วด้านบนเนี่ยก็เก็บของหรือว่าเก็บของตกแต่งได้ครับ และมาในโซนของฝั่งนี้ โซนนี้จะมีการเชื่อมระหว่างตัวตู้กับตัวผนังทีวี แล้วก็ทางผนังทีวีเนี่ยจะมีการเซาะร่องสีดำแล้วก็ใช้ปลั๊กสีดำเพื่อให้ตัดกับงานนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวาง soundbar ได้ แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานก็เก็บของได้ทั้งหมดครับผม และโซนนี้ก็เป็นโซนที่สามารถทำงานได้ ส่วนสุดท้ายนะครับของห้องนอนนะครับ ตรงนี้เราก็จะจบมุมด้วยการโค้งให้ทุกมุมนะครับ แล้วก็ทางฝั่งผนังตกแต่งก็เป็นมุมโค้งเหมือนกัน มาในส่วนของห้องนอนที่ 3 นะครับ ห้องนอนที่3เนี่ยก็จะมีการ built-in ห้องนอนทั้งหมด แล้วก็จะมีทาง walk-in closet นะครับ ส่วนแรกของห้องนอนที่3เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผนังทีวีนะครับ ซึ่งเรากรุผนังให้มี layer ออกมา โดย detail เนี่ยเราจะใช้เป็นลามิเนตสีครีมเหมือนกัน แล้วก็ตัดเซาะร่องเป็นสีดำนะครับ ห้องตรงนี้สามารถติดตั้งทีวีได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น top ลามิเนตลายหินอ่อนเหมือนกันครับ แล้วก็ลิ้นชักก็เก็บของได้เหมือนกันครับผม มาในส่วนของผนังหัวเตียงกันบ้างครับ ผนังหัวเตียงเนี่ยตัวเบาะตรงเนี้ยเราก็จะแบ่ง layer ตามแต่ละช่องแล้วก็ซ่อนปลั๊กไว้ให้นะครับ เบาะเนี่ยผ้าจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ สีก็จะเป็นสีออกสีเทาเบจๆนะครับ แล้วก็หัวเตียงเนี่ยก็จะซ่อนด้วยไฟซ่อนใส่รางเก็บเรียบร้อยครับผม ส่วนไฟตรงเนี้ยเราเพิ่มลูกเล่นมาในงานหัวเตียงนะครับ เพื่อให้งานมันดู modern มาในส่วนของทางฝั่งนี้กันบ้างครับ ซึ่งจะล้อไปกับตัวงานทั้งหมดก็คือเป็นผนังตกแต่งเซาะร่องสีดำแล้วก็มาเล่น detail ด้วยการใช้ไม้ระแนงสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่สามารถเลื่อนเข้าออกเพื่อเข้าทาง walk-in closet ได้นะครับ สรุปบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านสไตล์ Modern Minimal นะครับถ้าใครสนใจ บิ้วอิน เนี่ยสามารถส่งข้อมูลหรือว่าแปลนบ้านมาให้ทางทีมงานเนี่ยประเมินราคาได้นะครับแล้วทางเราเนี่ยจะมีบริการทำภาพ AI ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับส่วน EP หน้าเราจะพาไปชมบ้านหลังไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ